This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้คำนี้ดีที่จะมาพร้อมคำแนะนำดีๆ กลับมาอีกครั้งนะครับ มุมมองของหลากหลายปัญหากับผู้ที่ทางเรานั้นเล็งเห็นแล้วว่าน่าจะมีความชำนาญพิเศษบางอย่างแหละเนาะที่จะเข้ามาช่วยตอบคำถามคุณผู้ฟังคำนี้ดีได้นะครับอ่ะวันนี้ แฮชแท็ก พี่อ้อยช่วยด้วยอีกครั้งดีเจพี่อ้อยณภาพรไตรวิทย์วารีกุลเป็นคำถามที่เข้าทางเธอมากๆด้วยแหละไปฟังกันครับ พี่อ้อยครับ
ค่ะ
เบื่อเรื่องความรักหรือยังครับต้องมีคนถามพี่อ้อยเรื่องนี้เยอะแน่เลยเนาะเพราะว่าสิริรวมแล้วเนี่ยพูดเรื่องนี้มากี่ปีแล้วนะเนี่ย
อาใช่ โอ๊ย เธอจริงๆแล้วถ้าเป็น Club Friday เป๊ะๆเนี่ยคือสิบห้าใช่ไหมนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็พูดเรื่องความรักเบี้ยใบ้รายทางมาโดยตลอด
อ๋อ <laughs> เป็นคอนเทนต์ประจำตระกูล
ใช่เพราะนั้นอย่าเรียกว่าเบื่อเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเรื่องนี้มาโดยตลอดอะเรา
มันเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ใช่
ชีวิตเราเนาะ
เราชอบศิลปะของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นไม่น่าเบื่อค่ะ และอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราได้ฟังเรื่องเรื่องนึงจริงๆแล้วความรักรวมๆเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะ แต่ in detail ต่าง
อืม
ในที่สุดแล้วมันจะมีอะไรอีกเล็กๆน้อยๆที่แบบเฮ้ยมันไม่เคยเหมือนเดิมอะ
มันเลยไม่สามารถเอาเคสของใครมา apply กับเราโดยตรงได้เนาะ
ใช่อุ๊ยตายแล้วพูดถึงเรื่องนี้แล้วอยากเมาส์มีความรู้ความรักล่าสุดเลยน้องผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแฟนนอกใจไปกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีสามีอยู่แล้วนะตัวเองก็ว่าเอองั้นไปอยู่ด้วยกันเลยสิเก็บกระเป๋าให้เขาไปเลยนะเขาเอาเก็บกระเป๋ามาคืนผู้หญิงเอามาคืนแล้วบอกว่าเปล่าไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกผูกพันเฉยๆอะไรอ่ะ
อืม เอออย่างนี้ก็ได้
เออแล้วเสร็จละสิคราวนี้ภาระอยู่ที่น้องละไล่ก็ไม่ไปอยู่ก็นอกใจให้ทำยังไงดีอะ
เออ เออ
ไล่ก็ไม่ไปอยู่ก็นอกใจรู้ไหมว่าเขาทำยังไง
ทำไงครับ
เช่าสามีค่ะถ้าผู้หญิงคนนั้นอยากได้ตัวไปรายวันสองร้อยค้างคืนห้าร้อย
เดี๋ยวนี้มันบอกว่าห้อง Airbnb เหรอครับ
เช่าเลยค่ะเปิดให้เช่าสามี
โอ้ตาย
ซึ่งพี่บิ๊กเราแบบตอนเราฟังเราแบบฮะ
ไอเดีย business ใหม่เหรอ
แต่ความเปรี้ยวของธุรกิจนี้คือทุกฝ่ายยอมรับอย่างเต็มใจ
ทางนู้นก็เช่าเหรอ
ก็เช่า
Oh my god
และน้องก็เลยบอกว่าก็ในเมื่อมันจะเสียใจแล้วอ่ะพี่งั้นก็ได้ตังค์
อย่างนั้นก็ได้ตังค์
<laughs> เธอเห็นป่ะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วแบบคือเราบอกไม่ได้หรอกนะว่าเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันถูกหรือมันผิดมันไม่ผิดกฎหมายหรอกเพราะมันก็ happy ด้วยกันทุกคน
อ๋อ
และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแม้ว่าจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจบ้าง
อันนี้ตะเกียกตะขวงอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่มันถูกเหมือนกันเนาะ
คือมันถูกไปใช่ป่ะ
เรต affordable มาก คือแบบว่าจริงๆจริงๆต้องคิดที่แพงกว่านี้หรือเปล่า
โอ้ใช่มันติดตรงนี้แหละ ใช่ใช่คือคือแต่แค่รู้สึก
<chuckles> เรตกันเองมาก
ใช่แต่แค่รู้สึกกับน้องว่าเออว่ะน้องมันมันได้จริงๆหรอ
เออ
แต่ว่าน้องเขาก็บอกว่าไม่ค่ะพี่คือหนูก็จะสามารถทนทนคือน้องเนี่ยเขาเขาเอ่อตอนนั้นคือเขาท้องแล้วเขาก็เลยไม่ได้เรียนต่อเขาก็เลยบอกว่าหนูว่าตั้งกติกาไว้กับตัวเองว่าขอแค่ช่วงเรียนจบแล้วหนูก็จะได้ต่างคนต่างแยกย้าย
อ๋อ อ๋อ
ก็ก็อ่ะตามนั้นก็แล้วกันแต่เพียงแต่แค่รู้สึกว่าว้าวเช่าสามีว่ะ
เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมพี่อ้อยไม่เคยเบื่อเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเสมอ
ให้ได้เรียนรู้ว่าว่าเนี่ยมาทำเนี่ยแล้วดูสิเห็นปะมันมีบางเรื่องที่มันหรอถูกหรอวะหรือผิดเอ๊ะมันจะว่าผิดก็ไม่เชิงจะว่า
เออ เนาะ
ถูกก็ไม่ใช่
Live and learn นะ เรายิ่ง ยิ่งเราแบบมีชีวิต ยิ่งเราพบปะผู้คน เรายิ่งเรียนรู้อะไรที่เราไม่คาดคิดว่าอย่างนี้ก็มีเหรอวะ
ใช่
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะอ้าวได้
ใช่
มีคนทำ
เราค้นพบประโยคนี้เลยนะคะคนคือตำราเล่มใหญ่อะที่สอนเรื่องใจได้ดีที่สุดโอ้โหตำราเล่มนี้มันแบบโอ้โหคนนึงก็ตำราเล่มนึงเจอคนนี้ก็ตำราอีกเล่มนึงอะมันเลยรู้สึกสนุกกับการได้อ่านตำราหลายๆเล่ม
อืม
อืม
พี่อ้อยเคย เคยเจอเคสอย่างนี้ไหมอ่ะ ลองอ่านให้ฟังคำถามที่คุณผู้ฟังคำนี้ดีส่งมานะครับ
ค่ะ
แฟนชอบหาว่าดราม่า
อืม
อ่า ก็คือพอเราจะพยายามพูดสิ่งที่คับข้องใจ ก็จะโดนบังคับให้หยุดตลอด บอกว่าอย่าเริ่มดราม่านะ เกลียดดราม่าไม่เอาไม่อยากฟัง
อืม
แต่จริงๆเราแค่อยากจะเคลียร์
ค่ะ
แต่พอพูดอะไรไม่ได้เนี่ย สุดท้ายมันก็ต้องเลิก เพราะมันอึดอัด
อืม
ถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงดี
อันแรกก่อนดีใจที่น้องได้เลิกจริงๆพี่บิ๊กการที่คนคนหนึ่งบอกว่าไม่ชอบดราม่าแปลความคำว่าดราม่าแปลว่าอะไร
อืม อ่า
เอางี้ก่อนแปลคำว่าดราม่าว่าอะไร
อ่ะ สมมติถ้าเกิดถาม ถามเรา เราก็จะคิดว่า
อืม
มันคือสิ่งที่มันวุ่นวายยุ่งยากเกินจำเป็น เกิน เกิน เกินกว่าที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็น
อืม
แต่ไปตีฟูให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อ่ะอันนี้คือดราม่าในมุมของเรา
อืม จริงๆอะดราม่าคือแค่ความรู้สึกเองเราจะไปคิดอะไรถึงการต้องไปตีฟูหรืออะไรแต่ส่วนใหญ่นะคะคนที่บอกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากดราม่าเพราะรับมือไม่เป็น
อ่า
รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นผลกระทบต่อจิตใจและเราต้องทำยังไงล่ะเราต้องอะไรล่ะก็เลยพยายามจะบอกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอาเราเบื่อดราม่าถึงได้บอกว่าดีใจที่น้องได้เลิก
อ่า อ่า อ่า
เลิกไปเถอะในที่สุดแล้วในทุกคู่รักอะค่ะมีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่าและไอ้เรื่องที่เราจะฟังกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลด้วยนะมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันเป็นเรื่องที่บางทีหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้อะเพียงแต่ถ้าเรารับฟังเราจะเข้าใจว่าอ๋ออีกฝ่ายคิดแบบนี้และเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนที่สุดในโลกยังไม่ต้องเป็นเรื่องความรักที่จะดราม่าหรอกเอาเรื่องงานเหมือนกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยพี่หนูมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากคุยไม่อยากฟังเรื่องดราม่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาใหญ่
อืม
เพราะในที่สุดนะงานนะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่เรื่องใจไม่ใช่พยายามแทบตายคนคนหนึ่งอคติจะทำให้เขามองเราดีขึ้นกว่านี้ยังยากเลย
เพราะบางทีในที่ทำงานไม่ได้มีแต่เรื่องตัวงานเนาะ
ใช
มัน่คือตัวคนนั่นแหละ
ใช
ความรู้สึกเต็มไปด้วยความรู้สึกเต็มไปด้วยอะไรต่างๆที่มันพร้อมจะปะทะกันตลอด
่ ใช่ ปัญหาเรื่องงานแก้ง่ายปัญหาคนน่ะยาก และเมื่อไหร่ก็ตามทีถ้ายังยังไม่ได้ใช้ เอ ไอ ซะทุกแผนกอะปัญหาคนยังเป็นปัญหาใหญ่สุดเสมอ
อืม
และที่สุดแล้วเวลาคนกระทบกับคนก็คือเรื่องดราม่าทั้งนั้น
อืม
อย่าเพิ่งมองว่าดราม่ามันเป็นเรื่องที่ว่าโอ๊ยน่ารำคาญไร้สาระจริงๆดราม่าคือเรื่องของใจ และโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่นการที่น้องบอกว่าน้องกำลังพยายามจะพูดถึงความรู้สึกข้างในให้ได้ฟังว่ามันคับข้องขุ่นข้องหมองใจอีกฝ่ายเลือกที่จะบอกไม่เอาไม่เอาไม่รับเรื่องดราม่า อีกอันนึงคือเขากำลังรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กุมชะตาแห่งความสัมพันธ์นี้ ซึ่งในที่สุดแล้วความรักเป็นเรื่องคนสองคนเลือกกันน่ะ เราเลือกเขาก็อยู่ที่เขาเลือกเราหรือเปล่า พอเรากำลังจะพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนไม่เอาไม่เอาไม่ฟัง จบค่ะแปลว่าเขาไม่รับฟัง นั่นแปลว่าคู่ของเราไม่มีสิทธิ์คุยอะไรกันได้เลย และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีมีปัญหาเรื่องการสื่อสารจะเรื่องงานหรือความรักพังทั้งคู่แน่นอน
อืม
ปัญหาการสื่อสารคือปัญหาหลักที่เป็นใจความสำคัญของทุกชีวิต ต่อให้ เราไม่ได้เรียนด้านสื่อสารมวลชน คนทุกคนควรมีทักษะการสื่อสาร พูดกับพ่อยังไงพูดกับแม่ยังไงพ่อยังสูบบุหรี่อยู่เลยจะพูดกับพ่อยังไงให้บุหรี่ลดลดลงบ้างนี่คือการสื่อสารทั้งนั้นจะสามารถไปบอกได้เหรอว่าพอสักทีเหอะเปลืองตังค์ โอ้โหเสียใจอะแค่ค่าบุหรี่เองนะลูก กับการที่แบบพ่ออยู่กับหนูนานๆนะ ถ้าพ่อแบบสูบบุหรี่อย่างเงี้ยมันจะสั้นลงสั้นลงอ่ะหนูไม่อยากตื่นมาแล้ววันหนึ่งหนูไม่เจอพ่ออ่ะ ความหมายเดียวกันเลยคืออยากให้พ่อเลิกบุหรี่อ่ะ นี่คือการสื่อสารนี่คือการฟังกัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนคนหนึ่งปิดกั้นเลยว่าไม่เอาไม่ฟังเรื่องดราม่า คนคนนั้นจะอยู่บนโลกแข็งๆสีดำๆมืดๆและโลกเล็กลงเรื่อยๆเพราะบางทีการฟังกันน่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะมากคนในที่ทำงานหลายๆคนนะคะบางทีนะก่อนจะแก้ปัญหางานนะคุยกันเรื่องใจของคนก่อนบางทีมาคุยกันเรื่องในเรื่องใจปั๊บเคลียร์เรื่องใจปั๊บนึงนะอยู่ๆงานวิ่งเฉยเลย เพราะทุกคนเอาใจมาทำงานทั้งนั้นวัตถุดิบคือใจ วันไหนก็ตามที่คนเราหมดพลังหรือหัวใจพังเราจะเอาพลังที่ไหนไปทำงาน เพราะฉะนั้นใจมันคือเรื่องของความสำคัญในการเป็นวัตถุดิบในการทำงานทั้งนั้น เทรนด์ของทั้งโลกถึงดูแลเรื่องใจไง เออยกตัวอย่างเสมอเลยอะบริษัทบางบริษัทของญี่ปุ่นทำไมเขาให้ลาอกหักได้ เพราะเขารู้สึกว่าคนอกหักไม่มีแรงหรอก ต่อให้พยายามจะใช้ก๊อกสองในชีวิตน่ะเดี๋ยวแกก็แอบไปร้องไห้อีกละ เพราะฉะนั้นลาไปเลย อยู่บ้านฟื้นฟูหัวใจจะนอนเป็นผักเป็นปลาแล้วแต่ไม่อยากกินข้าวก็ไม่ต้องกินร้องไห้ไปเลยอยากร้องร้องและพอทุกอย่างมันดีขึ้นค่อยกลับมาทำงานเพราะฉะนั้นคนที่รังเกียจดราม่าคือคนที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เดินหน้าด้วยใจอะ ถามว่าเขาผิดไหมก็อาจจะไม่ผิดก็ได้ก็เอาไว้เขาไปเจอคนที่ มีแต่เรื่องของความไม่ดราม่าละกันมีเรื่องของเหตุผลทั้งหมด ถ้าเขาเจอคนคนนั้นได้ถือว่าคู่ควรกันพอดีกันแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเราอ่ะมันมีหลายๆเรื่องไม่มีเหตุผลหรอก แต่มันต้องฟังเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงจริงๆนะวันนี้หลายๆเรื่องไม่มีเหตุผลกลใดเลยในโลกนี้หรืออธิบายด้วยเหตุผลแทบตายแต่ในที่สุดแล้ว มันทำไมไม่มีความสุขอ่ะแม้ว่าเราจะคุยด้วยเหตุผลแล้ว เคยไปงานแต่งงานงานหนึ่งผู้ใหญ่เขาขึ้นไปอวยพร เขาก็พูดว่าอ่ะคู่แต่งงานเวลาทะเลาะกันน่ะ อย่าใช้เหตุผลมากนะครับ ท่านคะทำไมอะคะ
อืมสคริปต์ท่านผิดหรือเปล่า
ทำไมถึง เอ๊ะทำไมถึงต้องไม่ใช้เหตุผลล่ะ
เออ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่กันสองคนน่ะเหตุผลคนนึงพูดไปก็ถูกเหตุผลอีกคนพูดไปก็ถูกแล้วใครชนะ
เออ
คุณก็
ต่างคนต่างมีเหตุผลเนาะ
ใช่จ้ะแปลว่าเราก็ต้องยืนคนละข้างต่อไปเหรอเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้เหตุผลบ้างก็เออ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 รู้รู้รู้ยอมยอมซะ
อืม อืม
เราอาจจะเดินหน้าต่อไปได้ก็ได้นะถามว่าสิ่งเหล่านี้คือดราม่าหรือเปล่าล่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของใจทั้งนั้นหรือยกตัวอย่างง่ายๆค่ะคำว่าน้อยใจคำว่าน้อยใจอาจจะเป็นคำที่ดูไม่มีเหตุผลที่สุดเลยนะแต่เวลาที่เรานั่งฟังเขาจริงๆว่าทำไมเขาน้อยใจเออจริงว่ะมันมีเหตุผลจริงๆด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเขามีเวลาแบบไม่มีเวลาให้เราเลยอะทำแต่งานอะเออก็เขาหาเงินไงล่ะเฮ้ยเธอแต่เราอยากแค่หันมายิ้มกันดีๆหรือบอกว่าถามเราสักนิดนึงว่าหิวข้าวหรือเปล่าเห็นป่ะว่ามันไม่มีเหตุผลเลยอะแต่เข้าใจว่ะว่าทำไมเราถึงอยากได้ไอ้คำเหล่านี้เพราะฉะนั้นบางทีถึงได้บอกไอ้ค่ะว่าดีใจที่น้องได้เลิกกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากฟังอะไรดราม่านั่นแปลว่าเขาไม่เปิดใจในการรับฟังเลยว่าเรากำลังรู้สึกยังไง
อืม อืม อืมนี่แหละคีย์สำคัญเพราะตอนนี้เมื่อกี้ตอนฟังพี่อ้อยอยู่เนี่ยในใจกำลังคิดคำถามหนึ่งที่อยากจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ดราม่ามากเกินไป
อืม
แต่พอฟังพี่อ้อยปั๊บเข้าใจแล้วว่าไอ้มากเกินไปไม่มากเกินไปเนี่ยมันจะไม่รู้ตราบใดที่ยังไม่ได้คุยกันว่ะ
ใช่
คืออย่างน้อยอ่ะมันต้องฟังก่อน
อืม
แล้วพอฟังเสร็จปั๊บอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกก็ได้ว่าเธอดราม่ามากเกินไปก็ได้แต่อย่างน้อยฟังก่อนแล้วพยายามทำความเข้าใจก่อนเว้ย
อืม ใช่ฟังก่อน ใช่
อย่าอย่าเพิ่งคิดว่าอะไรมากเกินไปน้อยเกินไปอ่ะ
อืม
ตราบใดที่ยังไม่ได้ฟังกันเลย
หรือแม้แต่อย่างเนี้ยไอ้เรื่องที่แบบว่าไม่มีเวลาให้ฉันเลยอ่ะเฮ้ยอย่ามาพูดอย่ามาพูดไม่อยากฟังดราม่าแต่ถ้าเปิดนั่งเปิดใจคุยกันหรอหรองั้นถ้าเกิดว่าเรากินข้าวกันสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากลับไปทำงานต่อได้ไหมผู้หญิงอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเออได้ได้ได้คือเราเองเขาขอแค่นี้เอง
อย่างน้อยฟังอย่างน้อย่มี
ใช
offer อะไรกลับมาเนาะอย่างน้อยช่วยทำการบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะคือเวลาที่คนเรารักกันน่ะแค่เราเขาว่าใจเขาใจเราที่เราฟังมาทั้งชีวิตอะพี่บิ๊กพอถึงเวลาจริงๆอะเรากลับไม่ค่อยทำสิ่งนี้นะเราคิดถึงแต่ใจเราลืมคิดถึงใจเขาและเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราจะตัดสินอะไรรอบๆตัวเราใช้ใจเราเป็นใหญ่อะเพราะฉะนั้นอย่ามีเขาค่ะถ้าเราใจเรายังเป็นใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรารู้สึกว่าเรามีความรักหรือเรามีใครสักคนนึงช่วยฟังความรู้สึกในใจอีกข้างเถอะมันไม่ใช่เรื่องดราม่าหรอก
ที่พี่อ้อยแนะนำไว้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็คิดดูแล้วมันก็จริงมากๆเนาะถ้าแฟนขอเลิกด้วยข้อหาว่าเรานั้นดราม่าเกินไปอาจจะดีแล้วที่ได้เลิกนะครับเพราะนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ และควรคุยกันกับสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญและควรคุยกันเนี่ยมันคงเป็นคนละเรื่องเลย และนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกเราได้ว่าไม่ควรจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะสองครับ คนสองคนอยู่ด้วยกัน มีอะไรพูดกัน ไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันนะครับ ถ้าอีกฝ่ายยังไงก็ไม่ยอมฟังกันอีกครั้งหนึ่งฮะ ก็คงไม่น่าจะอยู่กันรอดแหละนะ ข้อสามดราม่าที่ว่านี้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องของความรู้สึกเฉยๆก็ได้นะ และความรู้สึกของคนเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จครับ มันต้องฟังกัน มันต้องพยายามทำความเข้าใจกัน หรืออย่างน้อยนะครับ พยายามยอมรับกันว่าอีกฝ่ายเขารู้สึกอย่างนี้นะฮะ ข้อสี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะในบริบทสิ่งแวดล้อมไหน เรื่องการสื่อสารสำคัญเสมอนะครับ ตั้งใจฟังให้เข้าใจ แล้วนึกต่อไปซิว่า งั้นเราต้องพูดยังไง ต้องสื่อสารกันยังไง มันถึงจะได้ในสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องการ ข้อห้าครับ คนที่รังเกียจดราม่าอาจจะเป็นแค่คนที่คิดว่าชีวิตไม่ได้เดินไปข้างหน้าด้วยใจ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาแค่เป็นคนแบบนั้นเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องอยู่ด้วยกัน ไปหาคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเดียวกันดีกว่า ข้อหกครับ รักกันอย่าใช้เหตุผลให้มากเกินไป เพราะว่าเหตุผลของใครมันก็ถูกทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดอยากจะจับมือแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกันเนี่ย ต้องรู้จักยอมรับสิ่งที่ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลบ้างให้ได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากหนึ่งโควตเกี่ยวกับเรื่องของการฟังที่ผมชอบมากนะครับ เขาบอกว่า Friends are those rare people who ask how we are and then wait to hear the answer. คนที่จะเป็นเพื่อนแท้แล้วเนี่ย อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นคนที่แบบ rare rare คือหายากไม่ใช่คนดาดดื่นไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่เขาต้องเป็นคนที่เวลาถามว่า เอ้ยเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ถามไปอย่างนั้น แต่เขาถามแล้วรอฟังคำตอบเราจริงๆนะครับ Friends are those rare people who ask how we are and then wait to hear the answer. คำกล่าวนี้โดย Ed Cunningham นะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องถูกใจคิดจริงๆนะว่าทุกครั้งที่เราถามว่าเออเป็นไงสบายดีเหรอเราถามด้วยความรู้สึกจริงใจและอยากรู้จริงๆหรือเปล่าและคนที่เขาถามเราแบบนั้นเนี่ยมีสักกี่คนกันที่เขารอฟังคำตอบจากเราจริงๆว่าตอนนี้เราเป็นยังไงอยู่บ้างและถ้าติดตามฟังคำนี้ดีมาตั้งแต่ episode แรกนะครับมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คำและสำนวนครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้นะฮะปลายปี สองพันยี่สิบ คำนี้ดีพอดแคสต์กำลังเปิดรับน้องฝึกงานนะครับกับโครงการคำนี้ดี Intern Gen โฟร์ จำนวนที่จะรับคือ สอง คนนะครับตำแหน่ง Creative นะครับหน้าที่มี สอง อย่างหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมผลิตรายการคำนี้ดีนะครับแล้วก็ สอง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการใหม่ที่เรากำลังจะขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเลย คุณสมบัติก็คือ เพศอายุการศึกษาอันนี้คือยังไงก็ได้ไม่สนใจนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษคุณต้องดี มีความ มีความหลงไหลอะในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมจะเข้ามาลุยไปด้วยกันอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาอย่างน้อยสามเดือนนะครับ ฝึกงานจันทร์ถึงศุกร์ครับแต่ว่าเข้าออฟฟิศเนี่ยสัปดาห์ละสามวันแล้วแต่ตกลงกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันห้าวันอยู่แล้วนะครับมาเห็นนิดนึงนะครับว่าถ้ามีทักษะหรือประสบการณ์เรื่องการทำคอนเทนต์วิดีโอมาบ้างจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับอ่ะใครสนใจอีเมลเข้ามานะครับที่ podcast at the standard dot co ย้ำอีกครั้งนะครับ podcast at the standard dot co สิ่งที่ต้องแนบมาด้วยคือ หนึ่ง เรซูเม่ หนึ่งหน้ากระดาษพอนะครับกับ สอง คลิปวิดีโอความยาวไม่เกินห้านาที ตอบสามคำถามนี้นะครับข้อหนึ่งแนะนำตัวเองทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อสองให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับคำถามคือ What do you think you're best at and what do you think you're not so good at and why how so ตอบคำถามนี้เป็นภาษาอังกฤษย้ำนะครับและข้อสามตอบเป็นไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับคำถามคือถ้ารายการใหม่ที่กำลังจะขึ้นเนี่ยใช้ชื่อว่า English at Work คุณคิดว่า รายการที่ว่านี้พอดแคสต์นี้จะมีเนื้อหาอะไรยังไงได้บ้าง ลองตีความตามความเข้าใจของตัวเองแล้วก็ลองลองอธิบายมาให้เราฟังหน่อยหรือว่า ฟุ้งให้เราฟังหน่อยว่าเอ๊ะ มันจะทำอะไรได้บ้างนะเกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอคลิปนี้ไม่เกินห้านาทีนะครับสามารถดูโพยได้ตัดต่อได้ไม่ว่ากันตามสบายนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ส่งมาที่ย้ำอีกหนึ่งครั้ง podcast at the standard dot co นะครับตั้งชื่ออีเมลตรงช่อง subject ว่าคำนี้ดี intern gen สี่ knd intern gen สี่นะครับให้ส่งมาภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบนี้นะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับติดตามฟังรายการของเราได้ทั้งทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ผมบิ๊กบุญครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye-opening for your ears.